ตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งผลงานนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะเป็นผลงานแล้วก็เป็นนวัตกรรมเนี่ยที่ในการเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้กับ ITEX สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับเป็นน้องๆจากทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับที่จะมาร่วมนะนำเสนอผลงานแล้วก็เข้าร่วมการประกวดด้วยตอนนี้น้องๆพร้อมแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแนะนำตัวก่อนใครชื่ออะไรมาจากชั้นอ่ามาจากคณะไหนกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวพรรังวสารนะคะฟ้าค่ะ จากคณะอ่าสร้างสรรค์ธุรกิจค่ะ
ครับผมธงนองยุนครับจากคณะสร้างสรรค์ธุรกิจเหมือนกันครับ
ครับผมเรามาดูดีกว่าว่าผลงานมันคืออะไร คือมีมีเกมด้วยใช่ไหมฮะ แล้วก็มีการแบบการใช้ตัวคอกเดินอย่างนี้ แต่เรามานำมาดัดแปลงด้วยงั้น แต่เรานำมาดัดแปลงด้วย เพราะฉะนั้นเล่าให้ฟังหน่อยนะฮะว่าผลงานชิ้นนี้มีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ คือการกายภาพบำบัดนะคะมันอาจจะมีความน่าเบื่อ แล้วก็ทำให้คนหลาย ๆ คนที่เขาต้องกายภาพบำบัดเนี่ยหยุดกายภาพบำบัดไป เพราะว่ามันน่าเบื่อค่ะ ดังนั้นเราก็เลยอยากจะสร้างเกมเนี่ยเพื่อมาสร้างแรงกระตุ้น แล้วก็ให้สามารถวัดผลได้ ให้ทำให้เขารู้สึกว่าเขามี goal ในการออกกำลังกายหรือกายภาพบำบัดค่ะ
อื ม ครับผม
แล้วก็จะช่วยให้เขาเนี่ยเอ่อหายได้เร็วขึ้น เพราะว่าเขามีแรงกระตุ้นในการฝึกฝนนานๆขึ้น
ครับแล้วหลักการหรือว่าวิธีการในการใช้นี้ยังไงนำเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็คือตัวเราจะใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที ค่ะ ก็คือจะมีตัว Force Sensing Register เวลาที่เราเดินนะคะ ตัวละครเราก็จะเดินไปด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราเดินไปข้างหน้านะคะ character มันก็จะเดินไปในเกมด้วยเหมือนกัน หรือถ้าสมมุติว่าเราเตะขานะคะ จะเป็นตัวอัลตราโซนิกค่ะ มันก็จะทำให้ character กระโดดนั่นเองค่ะทำให้เขาเหมือนรู้สึกว่าเขากายภาพบำบัดแบบไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ
อ๋อคือแทนที่จะเดินอย่างเดียวหรือเอ็กซ์ไซส์อย่างเดียวแต่มันมีความสนุกมากขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ทำให้เขาโฟกัสกับเกมมากขึ้น ไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังกายภาพบำบัดอยู่นั่นเองค่ะ
อืมแล้วได้ไปลองใช้งานที่ไหนมาแล้วบ้างไหมครับ
เอ่อจากศูนย์พักเอ่อฟื้นเอ่อคนชราที่บางเขนค่ะก็เอ่อมีอาสาสมัครที่เป็นพี่ๆนะคะมาแปดคนค่ะ
ครับ อืม ครับ
ก็ได้ลองทดสอบดูทำให้เขาได้ผลการทดลองว่าปกติเนี่ย average เขาจะเดินได้ประมาณ สิบห้า นาที
อืม
แต่เขาก็จะเดินนานขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ นาทีค่ะ
ครับก็คือการใช้ใช้เกมแล้วก็ใช้ตัวเรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับมาติดอยู่ในอุปกรณ์ในครั้งนี้
ใช่ค่ะ
ครับแล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะครับเราได้คำนึงถึงในในในการออกแบบไปด้วยไหมครับ
เอ่อปกติแล้วนะคะในการเอ่อเดินนะคะเราจะมีผู้ประกบอยู่แล้วค่ะดังนั้นเราจะไม่ได้มีเซ็นเซอร์ในการที่
อืม
detect แต่ว่าเอ่อเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของเอ่อการติดตั้งเราก็จะพยายามไม่ให้เกิดการรั่วของเอ่อเซ็นเซอร์หรือว่าเขาเรียกว่ากระแสไฟฟ้าค่ะ
อื ครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายแล้วก็เข้าถึงกับกลุ่มผู้ใช้งานด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เรายังสร้างเกมในตัวแพลตฟอร์ม Roblox ค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุบางทีเขาเหงาค่ะเราก็เลยอยากจะสร้างตรงนี้ให้มันเป็นแพลตฟอร์มให้เขาได้มาเจอกันในสถานการณ์เดียวกันที่เขาต้องฝึกด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมาแข่งกันได้ในเกมค่ะ
อืม ครับ น่าสนใจมากถ้าใครอยากไปลองเดินนี่คือแวะไปที่บูธได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ครับอาถามน้องผู้ชายบ้างเป็นยังไงฮะในการที่ได้คิดค้นนวัตกรรมผลงานและมาร่วมประกวดในครั้งนี้ครับ
ครับผมก็ท้าทายมากๆครับเพราะว่าส่วนหนึ่งพวกผมก็ไม่ได้เรียนคณะที่เกี่ยวข้องด้านนี้โดยตรงด้วยครับผมแต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าก็ทำผลงานออกมาได้ในระดับที่ดีครับ
อืม ครับครับก็เป็นกำลังใจกับน้องๆด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้ได้รับรางวัลกับประเทศไทยด้วยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปลองทดลองใช้ดูนะครับขอบคุณน้องๆด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับ ครับ
มาพบกับอีกหนึ่งผลงานกันบ้างนะครับเป็นผลงานจากทางน้องๆมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับผลงานนี้นะครับก็เข้าร่วมในการประกวดของ ITEX สองพันยี่สิบห้า โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติด้วยครับสวัสดีน้องๆนะครับครับแนะนำตัวก่อนใครชื่ออะไรบ้างครับ
ผมชื่อนายปณิธานอนุปกิจนะครับ อยู่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ อยู่คณะบริหารธุรกิจครับ อยู่ปีสองครับ
ครับผม
ครับผมนายชานนท์เทศนวัฒน์ครับ อยู่บริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าเหมือนกันครับ
ครับผมเล่าให้ฟังหน่อยผลงานนี้คือผลงานอะไรมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ผลงานนี้ครับ เนื่องจาก นวัตกรรมไม้เท้าอะครับ โดยทั่วไปเขาจะเขาจะใช้ ultrasonic sensor ครับ มาใช้สำหรับผู้พิการทางสายตา แต่ซึ่งเราเห็นว่า ในการจะใช้กับผู้พิการทางสายตา ตัวอัลตราโซนิกครับ วัดระยะมันวัดไม่พอ จึงต้องใช้ LiDAR sensor ที่สามารถวัดระยะได้ไกลกว่า แม่นยำกว่า และเร็วกว่าครับ
ครับผมแล้ววิธีการใช้งานล่ะครับเราใช้งานยังไงบ้าง
ก็คือฟังก์ชันเราจะมี ก็คือตรวจจับสิ่งกีดขวางที่ ยี่สิบเซนติเมตรครับ ถึง หนึ่งร้อยเซนติเมตรครับ แล้วก็จะมีการตรวจจับการล้ม ซึ่งเมื่อล้มจะทำการส่งการแจ้งเตือนเข้า Telegram ครับของผู้ดูแล ก็คือจะส่ง จี พี เอส เข้าไปด้วย ให้ผู้ให้ผู้ดูแลรับทราบครับ
ครับซึ่งน้องก็มีมีตัวแพลตฟอร์มมาโชว์ด้วยถูกไหม
ใช่ครับ
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยว่าว่าใช้งานไงหรือเพื่อนช่วยพูดได้นะว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
อ่า
ก็คือแพลตฟอร์มอะครับ ตัว web app ของเราก็คือจะมี จี พี เอส Real Time บอกบอกเวลาเลยว่าคุณอยู่ที่ไหน เวลาไหน แล้วก็ใน web app ของเราสามารถตั้งค่าได้ครับว่า
ครับ
จากบ้านไปที่ทำงานหรือว่าจากบ้านไปสถานที่ต่างๆ
อืม
ในกรอบที่เรากำหนด ซึ่งถ้าถ้าเราออกเกินกรอบที่เรากำหนดครับ จะมีการส่งแสงเสียงแจ้งเตือน
อ๋อก็คืออำนวยความสะดวกมากขึ้น
ใช่ครับ
ไปตาม direction ที่เราวางไว้ใช่ไหมครับแล้วเรื่องของการ
ใช่ครับ
protect การล้มหรืออะไรก็มีการแจ้งเตือนด้วยเช่นเดียวกันได้ลองไปใช้ที่ไหนบ้างแล้วบ้างไหมครับ
ใช่ เอ่อผมได้ลองใช้ที่สถานที่บ้านพักคนชรา
ครับผม feedback เป็นยังไงครับ
เอ่อผู้ใช้งานก็บอกว่ามีความแม่นยำแล้วก็ใช้สะดวก
อืม ครับ
ครับผม
ครับแล้วน้องมีอะไรมามาโชว์ไหมครับวันนี้การใช้งานนี่คือยังไงเอ่ย
เอ่อ
ครับ
จะจะทำการส่ง เอส โอ เอสเข้า
อืม
Telegram
ครับ อ่าโชว์ให้ได้เห็นเลยนะนี่คือนวัตกรรมนะที่ตอบโจทย์นะฮะในเรื่องของสังคมผู้สูงวัยด้วยแล้วก็ในเรื่องของอ่าการอำนวยความสะดวกกับผู้ใช้งานด้วยนะครับไหนลองดูซิ ครับ การใช้งานนะครับ อืม
เอ โอ เอส button นะครับ ก็คือข้อความจะส่งเข้า Telegram แบบนี้ครับ ส่งว่าผู้ใช้งานต้องการได้รับความช่วยเหลือครับ แล้วก็ส่ง จี พี เอส real time เข้าไปใน Telegram เลย
ครับผมนะก็ถือว่าเป็นการทำงานที่ใช้แนวคิดแล้วก็นวัตกรรมหลายหลายผลงานเนอะมามาบูรณาการร่วมกันด้วยนะครับสุดท้ายเลยฝากอะไรสั้นๆหน่อยสำหรับผู้ที่ชมอยู่ตอนนี้ครับ
เอ่อ
ครับขอแรงเชียร์แรงใจหน่อยก็ได้นะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เขาประกวดด้วยกันครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับ อ่าประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็
ครับ
ประเทศ
ครับผม
ด้วยกันครับ
นะคือเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
ให้ทุกคนเลยครับ
นะแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในระดับของน้องๆที่เป็นนักศึกษาด้วยนะครับได้นำผลงานมาร่วมการประกวดในครั้งนี้ขอบคุณมากๆนะครับนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปเยี่ยมชมที่บูธนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวชนัญชิดาสมุทรจิราพัฒน์นะคะ แล้วก็สมาชิกในทีมอีกคนค่ะ นายภูมิสิทธิ์ค่ะ ผลงานของพวกหนูนะคะ คือ Signbit Application ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับแปลภาษามือเป็นภาษาคนนั่นเองค่ะ โดยงานของเรานะคะคำว่า Sign ค่ะมาจากคำว่า Sign Language นะคะ ส่วนคำว่า Bridge นะคะ คือสะพานที่เชื่อมจากโลกแห่งความเงียบกับโลกแห่งเสียงนั่นเองค่ะ
ค่ะ โดยในส่วนของงานของเรานะคะคือ Beacon ค่ะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการวิเคราะห์คลื่น อี อี จี หรือว่าคลื่นที่ได้จากการวิเคราะห์สมองค่ะ โดยดิฉันนะคะนางสาวสุภาสินีมีชำนาญ
ดิฉันนางสาวสิการชูถึงค่ะ
ค่ะ โดยพวกเรานะคะได้พัฒนาแอปเว็บไซต์ขึ้นมาค่ะ ซึ่งเมื่อพวกเรากรอกข้อมูลประวัติของผู้ป่วยนะคะ อย่างเช่น เพศอายุก็จะทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยสามารถวิเคราะห์ออกมาได้ค่ะ เนื่องจาก อี อี จี เป็นกราฟที่มีความซับซ้อนและมีคลื่นหลายชนิด ซึ่งคลื่นแต่ละชนิดก็สามารถมีการขึ้นลงขึ้นอยู่กับแต่ละโรคค่ะ ซึ่งปกติแล้วแพทย์ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงเลยทีเดียวถึงการวินิจฉัย เราจึงพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวช่วยของแพทย์ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณค่ะ